เกษตรจงส่งความรู้
แหล่งจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพและเชื่อถือได้ของกรมการข้าว
เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันครับ มีที่มาหลากหลายทั้ง เชื่อถือได้ แล้วก็ไม่รู้ที่มาที่ไป สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน เกษตรจงส่งความรู้วันนี้นะครับก็อยากจะนำ เข้าโหมดวิชาการนิดนึงนะครับเพราะว่า มีสมาชิกหลายท่านได้สอบถาม แล้วก็สั่งซื้อนะครับเมล็ดพันธุ์ กับผมมานะครับ ก็ วันนี้นะฮะก็ขอถือโอกาสนะครับมาคุยกับสมาชิก นิดนึงนะครับ การมาแนะนำในวันนี้ผมคิดว่า ยังทันเหตุการณ์อยู่นะครับคิดว่าคงยังไม่สายไม่ล่าช้าจนเกินไปนะครับสำหรับสมาชิกที่ คิดว่า จะเริ่มลงมือทำนาหรือสมาชิกท่านใดนะฮะที่ทำไปแล้ว นะครับ ก็คงจะได้ นำข้อมูลนี้นะฮะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจ การเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ในครั้งต่อไป แหล่งจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ ของทางราชการนะครับ ที่มีคุณภาพ เชื่อถือได้ ครับซึ่งมีกระจัดกระจายอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศกรมการข้าว กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับโดยสำนักเมล็ดพันธุ์ และ กองเมล็ดพันธุ์ข้าว ได้แจ้ง ราคาเมล็ดพันธุ์สถานที่จำหน่าย และปริมาณ พันธุ์ข้าว หลากหลายสายพันธุ์ที่มีคุณภาพสูง ซึ่งได้รับความนิยม จาก ทั้งพ่อพ่อค้าคนกลางหรือเกษตรกรเองนะครับที่ไปติดต่อเอามาใช้นะครับทำนากันครับ รวมทั้ง สถานที่จำหน่ายครับ ซึ่งประกาศให้เราทราบตั้งแต่วันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นมา จึงอยากจะรวบรวมข้อมูลรายละเอียดนะครับมาแจ้งให้ทราบกันเพื่อ เราจะได้ไม่เสียโอกาส ได้ใช้ พันธุ์ดีๆที่มีคุณภาพ พันธุ์ที่หนึ่งนะครับที่ทาง กรมการข้าวโดยสำนักเมล็ดพันธุ์ข้าว กองเมล็ดพันธุ์นะครับได้ประกาศ ราคานะครับไว้ ดังนี้นะครับพันธุ์ที่หนึ่งข้าวเจ้าไม่ไวต่อช่วงแสง ก็คือเป็นพันธุ์ข้าวที่ใช้ปลูกได้ทั้งฤดูนาปีและก็ฤดูนาปรังนั่นเองนะครับทุกพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์ขยายทำความเข้าใจนิดนึงนะครับเมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์ขยายก็หมายความว่าเป็นเมล็ดพันธุ์ในชั้นที่สามารถเอามาทำ เป็นแปลงเมล็ดพันธุ์นะครับเพื่อขยายทำเป็นเมล็ดพันธุ์ ชั้น จำหน่ายนะครับหรือนำไปปลูก ต่อไปได้นั่นเองเมล็ดพันธุ์ชั้น พันธุ์ขยายครับราคาสิบหกบาทต่อกิโลกรัม หรือตกกระสอบละ สี่ร้อยบาท นะครับกระสอบหนึ่งนะฮะของกรมการข้าวที่ทำบรรจุมาก็ ยี่สิบห้ากิโลกรัมครับ เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์จำหน่าย ครับ อันนี้ก็ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะครับสำหรับเมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์จำหน่ายนะครับก็หมายความว่า เป็นเมล็ดพันธุ์ที่นำมาปลูกแล้ว สามารถขายหรือจำหน่ายให้กับโรงสี หรือพ่อค้าหรือผู้รับซื้อนะครับไปแปรรูปเป็นข้าวสารได้นั่นเองเมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์จำหน่ายนะครับ ราคาสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม ตกกระสอบละสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท สอง เมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์ปทุมธานีหนึ่ง เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์ขยาย ราคาสิบหกบาทต่อกิโลกรัม หรือตกลูกละสี่ร้อยบาท เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์จำหน่าย ราคาสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม หรือตกลูกละสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท สาม พันธุ์กข สี่สิบสาม หรือพันธุ์กขอื่นๆที่ทาง สำนักเมล็ดพันธุ์ข้าว หรือกองเมล็ดพันธุ์ได้ผลิตเพื่อจำหน่ายครับ เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์ขยายราคายี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ก็ตกลูกละห้าร้อยบาท เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์จำหน่าย ราคาสิบเก้าบาทต่อกิโลกรัม ก็ตกลูกละสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท สี่ พันธุ์ข้าวเจ้าไวต่อช่วงแสง ก็คือพันธุ์ข้าวที่ ปลูกได้เฉพาะฤดูนาปีนะครับคือเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงของฤดูนาปี เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์ขยาย ราคา ยี่สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม ก็ตกลูกละ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์จำหน่าย ราคา ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ก็ตกลูกละ ห้าร้อย บาท ห้า พันธุ์ข้าวเหนียวทุกสายพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์ขยาย ราคา ยี่สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัม ก็ตกลูกละ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์จำหน่าย ราคา ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ก็ตกลูกละ ห้าร้อย บาท หก พันธุ์ข้าวขาวดอกมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า และกขสิบห้า เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์ขยาย ราคา ยี่สิบหก บาทต่อกิโลกรัม ตกลูกละ หกร้อยห้าสิบ บาท เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์จำหน่าย ราคา ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ก็ตกลูกละ หกร้อยยี่สิบห้า บาท เจ็ด พันธุ์สังหยด อันนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เหมาะกับเกษตรกรทางภาคใต้นะครับ เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์ขยายราคา ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ก็ตกลูกละ หกร้อยยี่สิบห้า บาท เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์จำหน่าย ราคา ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ก็ตกลูกละ หกร้อย บาท แปด เมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์ทุกพันธุ์ครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวอินทรีย์นะครับ ทั้งเมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์ขยาย แล้วก็เมล็ดพันธุ์ชั้นพันธุ์จำหน่าย จะราคาเดียวกันก็คือ ยี่สิบเก้า บาทต่อกิโลกรัม ก็ตกลูกละ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า บาท เมล็ดพันธุ์ข้าวทั้ง แปด ชนิดสายพันธุ์นี้นะฮะ สมาชิกทุกท่านสามารถติดต่อหาซื้อได้ที่ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าว หรือศูนย์วิจัยข้าวของกรมการข้าวได้นะครับ ตามชาร์ตที่ผมจะนำเสนอในลำดับต่อไป จะมีทั้งชื่อสถานที่จำหน่ายครับ เบอร์โทรศัพท์ ที่สามารถติดต่อได้โดยตรง มีกระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศดังนี้ ผมก็จะเรียงตั้งแต่ภาคเหนือนะครับลงมาจน ภาคกลาง ก็ไปภาคอีสาน นะครับแล้วก็จะมี สุดท้ายก็มีภาคใต้นะครับอันนี้ก็สามารถท่านอยู่ตรงไหนนะฮะสามารถติดต่อได้เลยตามภูมิภาคที่ท่านอยู่ครับ ชื่อสถานที่จำหน่ายและเบอร์โทรศัพท์ที่ผมได้นำเสนอให้สมาชิกได้ทราบไปนั้นนะฮะ ก็อยากให้ สมาชิกหรือผู้สนใจทุกท่าน ได้ติดต่อสอบถามถึงรายละเอียดต่างๆกันได้โดยตรงเลยครับที่สำคัญ เราจะต้องติดต่อแต่เนิ่นๆน้อยล่วงหน้าสักเดือนหนึ่งครับ เผื่อว่า กรณีที่ฉุกเฉินนะครับ ศูนย์เมล็ดพันธุ์นะครับหรือศูนย์วิจัยข้าวที่เราติดต่อไปนั้นนะครับ บางทีอาจจะมีจำนวนเมล็ดพันธุ์ไม่เพียงพอ ครับถ้าเราไปติดต่อใกล้ๆกับเวลาที่เราจะทำนา อาจจะผิดพลาดนะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวมีน้อยไม่พอจำหน่าย เราก็จะได้แก้ไขสถานการณ์ ได้ทันเวลาที่เราวางแผนการทำนาไปแล้วก็ ขอฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เรา จะตัดสินใจเลือกพันธุ์อะไรนะฮะก็ขอ ให้เลือกพันธุ์ที่เหมาะสม กับสภาพพื้นที่ท้องถิ่นของเราพันธุ์ข้าวอะไรเป็นที่ต้องการของตลาด ครับ เราก็ เลือกเอาพันธุ์นั้น เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องสถานการณ์ราคาข้าวตกต่ำหรือเราไปขายข้าวแล้วนะฮะไม่ให้ถูกกดราคา เป็นราคาเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ตรงตามความต้องการของตลาดมันก็ไม่มีปัญหาเราต้องใช้ ตลาด นำการผลิตของเรานั่นเอง นะครับ ก็คลิปนี้นะฮะก็คงมีสาระดีๆมาแนะนำกันนะครับอย่างแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ สมาชิกทุกท่าน นะฮะประประสบผลสำเร็จ กับการทำนาและก็การได้เมล็ดพันธุ์ดีๆ คุณภาพสูงใช้กันนะครับให้ร่ำให้รวยนะครับใน ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตลอดไป สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่านโชคดีครับสวัสดีครับ